สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนเทศบาลวัดสวรรค์นิเวศ สังกัดเทศบาลเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ค่ะ ดิฉัน ดร.เกียรติสุดา กาศเกษม ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดสวรรค์นิเวศ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะระดับประเทศ ซึ่งในวันนี้นักเรียนและคณะครูมีกิจกรรมสนุกๆในส่วนของ Active Learning คือเรียนรู้สู่การปฏิบัติ โดยแหล่งเรียนรู้ที่เราสร้างขึ้นในโรงเรียน นักเรียนและคณะครูได้พัฒนานวัตกรรมขยะอินทรีย์ แปลงร่างเป็นดินและปุ๋ยสำหรับปลูกพืชผักในโครงการหนูน้อยปลูกผักรักโลกของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมเศษอาหารและใบไม้กลายเป็นดินปี 2 กิจกรรมของเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจากปีการศึกษา 2564 ในด้านการจัดการขยะเปียกในโรงเรียนเทศบาลวัดสวรรค์นิเวศอย่างยั่งยืนค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมเศษอาหารและใบไม้กลายเป็นดินกันนะคะ 1. เศษอาหารหรือเปลือกผลไม้ 2. ใบไม้ 3. มูลสัตว์ เราใช้ขี้วัวค่ะ 4. ตะกร้า 5. บัวรดน้ำ และ 6. พลั่วตักดินค่ะ ขั้นตอนการทำดินจากกิจกรรมเศษอาหารและใบไม้กลายเป็นดิน 1. เตรียมเศษอาหาร ใบไม้และมูลสัตว์ 2. ขั้นตอนการหมักทำได้โดยนำเศษอาหารและใบไม้มาเทรวมกันใส่ตะกร้าใบใหญ่ และใส่มูลสัตว์ จากนั้นก็คลุกเคล้าผสมกัน 3. รดน้ำปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับใบไม้ และเร่งการย่อยสลายให้เร็วขึ้น เราจะทำเช่นนี้ทุกวันจนกว่าจะเต็มตะกร้า พักไว้เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 2 เดือน เศษอาหารและใบไม้จะย่อยสลายกลายเป็นดินค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วนำดินที่ได้ผสมกับดินเก่าที่มีอยู่ในปริมาณ1 ต่อ 1 และนำไปปลูกต้นไม้ปลูกผักตามโครงการหนูน้อยปลูกผักรักโลก ที่มุ่งให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษ และสร้างจิตสำนึกตระหนักในเรื่องอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เกิดทักษะชีวิตสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นี่ก็คือผลิตผลที่ได้จากกิจกรรมเศษอาหารและใบไม้กลายเป็นดิน และโครงการหนูน้อยปลูกผักรักโลกค่ะ เมื่อดินดีผักก็งามน่ารับประทาน อีกทั้งยังปลอดสารพิษอีกนะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดสวรรค์นิเวศ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ขอขอบคุณค่ะ